มาเด้อพี่น้องมาตำมะยม กินตำมะยมแล้วมื้อนี้ โอ้ย ได้มะยมมากินมาไอ้แถวแถวบ้านนี่แหละพี่น้องไปเก็บเข้ามาบ่ได้ซื้อดอกพี่น้อง ตำมะยม ใส่มะยมเข้าไปพี่น้องใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปพี่น้อง ใส่เข้าไป โอ้ย เห็นแล้วน้ำลายไหลพี่น้อง ตำมะยมพี่น้องมาตำมะยมมาตำมะยมนำกัน ใส่ไปให้มัน ใส่ไปเบิดโลดพี่น้อง <laughs> อ่ะเหลือไปจักหน่อยก็ดี เหลือไปนิดนึงอ่ะ ก็ตำต่อ เฮ็ดบ่เผ็ดดอกใส่พริกบ่หลายดอกใส่พริกไปห้าเม็ด โคกกับครกไม้แต่ว่าสากสากหินเหมือนที่นี่ คันใส่สากไอ้ คันใส่สากไม้มันสิตำบ่แหลก ป๊าดเบิ่งพี่น้อง ดูดูดู โอ้ยเข้ากันดีขนาดนี้นะเอา ครกเอ่อครกไม้กับสากหินตำเข้าดีขนาดเลย นะ แหลกดีขนาดเลยพี่น้อง ตำลงไปพี่น้อง ตำให้ แหลกๆจักหน่อย เออครกหินกับสากไม้เอ้ยครกไม้กับสากหินเข้ากันดีขนาดเลย เดี๋ยวเอาน้ำตาลมาใส่ได้พี่น้องเดี๋ยวใส่น้ำตรงน้ำตาลเดี๋ยวก็ได้กินแล้ว ใส่เครื่องปรุงแล้วนี่พี่น้องใส่เครื่องปรุงก็ยังใส่ตำบักหุ่งนี่แหละ <laughs> อันเดียวกันนั่นแหละโอ้ยแล้วแต่คนสิมักเลยใส่น้ำตาล ปูดองก็ใส่ได้เลยนี่ แต่ว่ากะปิก็ยังใส่เข้าไปอีกเดี๋ยวใส่น้ำปลา ไป น้ำปลาน้ำปลาแดกไปที่นี่ ใส่เข้าไป โอ้โห โอ้ยจักสิเป็นจั่งใดเด้อพี่น้องแต่ก็เบิ่งทรงก็คือสิแซ่บอยู่ดอก เอา จักหน่อยแล้วบัดนี้สิได้ตักไปกิน ซิมจักหน่อยแหน่ อื้อหือ มันก็ส้มเนาะ เรียบร้อย โอ้ตำละเอียดดีขนาดเลยพี่น้อง โอ้ย โอเค เรียบร้อยพี่น้อง มาเด้อมากินตำบักตำบักยมนำกัน เบิ่งเด้อพี่น้อง มาเด้อมากินเอนี่แหละตำบักตำบักยมตำบักยมมานั่งกินอยู่นอกบ้านเนี่ยโอ้ยตำแล้วแหลกมานั่งกินนอกบ้านบรรยากาศให้ขนาดเลย อืม อืม น่ะ ใส่ปลาแดกตอนนำเนี่ยวันธรรมดาเนี่ยตำบักยม ตำมะยมอยู่ที่นี่แหละไปเก็บเอามาจากหมู่บ้านเนี่ย อือหือ หวานพี่น้องใส่น้ำตาลหลาย <laughs> ใส่น้ำตาลปี๊บหลายโพดแต่ก็แซ่บอยู่แหละมันกินง่ายเนาะ ใส่หลายๆโลดมันจึงกินง่ายบ่เผ็ดบ่ส้ม <coughs> เอาล่ะส่ำนี้ล่ะพี่น้อง อืม เอาล่ะ ขอขอขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณทุกการรับชม